เรื่องแรกคือการแจ้งเตือนการต่ออายุใบรับจดแจ้งของเครื่องสำอางนะคะ ตอนนี้มีใครบ้างแล้วที่ยังไม่เคยเปิดดูเอกสารเลยที่ทางโรงงานเขาก๊อปปี้ให้1ชุด หลังจากที่เลขที่ใบรับจดแจ้งอนุมัติแล้วนะคะ และนับไปหลังจากนั้น 3 ปีนะคะ ทางเจ้าของแบรนด์จะต้องแจ้งความประสงค์กับทางโรงงานผู้ผลิต ย้ำนะคะ ทางเจ้าของแบรนด์จำเป็นจะต้องแจ้งความประสงค์กับทางโรงงานผู้ผลิตว่าต้องการต่ออายุหรือต้องการยกเลิกกิจการ เก็ตไหมก็คือไม่ต่อแล้ว จะทำ3 ปีแล้วเลิกแล้ว หรือจะไปทำอะไรต่อแล้ว หรือถ้าต่อทางเจ้าของแบรนด์มีหน้าที่นะคะ ต้องแจ้งความประสงค์เพื่อต่ออายุเลขที่ใบรับจดแจ้งนะคะ เดี๋ยวครูแอนจะอ่านในบางส่วนของเอกสารที่ทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุขแจ้งกับทางโรงงานมานะคะ เขาก็จะแจ้งว่าจากการตรวจสอบฐานข้อมูลพบว่าเลขที่ใบรับจดแจ้งที่ออกโดยโรงงานท่านเนี่ยใกล้นะใกล้ที่จะสิ้นอายุจำนวนกี่ฉบับตืดๆก็ว่าไป โดยดังนั้นหากท่านคือเจ้าของแบรนด์มีความประสงค์จะต่ออายุใบรับจดแจ้ง ให้ยื่นคำต่ออายุใบรับจดแจ้งตามแบบจ.ค.2 คุณไม่ต้องเดินไปต่อเอง ไม่ต้องเสียเวลาไปต่อเอง และทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ทุกทำไมเขาถึงต้องให้แจ้งความประสงค์ เพราะมันมีค่าใช้จ่ายในการต่ออายุก็คือ มันจะมีค่าคำขอฉบับละ 100 บาท ค่าคำขอนะคะ ฉบับละ 100 บาท และเมื่อได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้ว จะเสียค่าธรรมเนียมต่ออายุใบรับจดแจ้งฉบับละ 900 บาท เห็นไหมทำไมจะต้องแจ้งความประสงค์เข้ามา เพราะโรงงานจะไม่ต่อให้อัตโนมัติ เนื่องจากมีค่าใช้จ่ายและทางโรงงานก็ไม่รู้ว่าจะต่อไม่ต่อจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้หรือยังไง โรงงานไม่มีทางรู้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแจ้งความประสงค์มาแล้วโรงงานผู้ผลิตเขาจะดำเนินการให้ ซึ่งมีค่าใช้จ่ายอย่างที่บอกค่ะ ค่าคำขอ 100 บาท ค่าต่ออายุ 900 บาท รวมแล้วเป็น 1,000 บาท